สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อยู่กับเราชมพู่จารวีและ
น้ำเพชรธิดารัตน์ค่ะ เราเป็นนักศึกษาวิทยาลัยนิเทศศาสตร์สาขาการประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ช่วงนี้กันก่อนดีกว่า ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาบั่นทอนสุขภาพ และการใช้ชีวิตของพวกเรากันอีกแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองโดยการสวมหน้ากากอนามัย ตรวจสอบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อนออกจากบ้าน และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ในวันที่ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานด้วยนะ
อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน
เอาละค่ะ topic ของเราในวันนี้แน่นอนเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับคุณผู้ฟังแน่นอนใช่ไหมคะน้ำเพชร
ใช่ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับฟังได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Female Empowerment รายการที่จะชวนทุกคนมาร่วมฟังข้อมูลข่าวสาร เล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแก่ผู้หญิงและเด็กในสถานการณ์ปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ที่จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม และเรายังมีพื้นที่ที่พร้อมช่วยเหลือบุคคลที่ประสบปัญหาเหล่านี้มา แนะนำคุณผู้ฟังทุกคนกันค่ะ
ถ้าสังเกตข่าวในทุกวันนี้เนาะจะพบได้ว่ามีข่าวเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวบ่อยมาก จนแทบจะทุกวันก็ว่าได้ โดยถ้าดูจากสถิติพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวเผยนะ จะพบว่าสถิติจากข่าวความรุนแรงในครอบครัวปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ สูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ข่าว ฆ่ากันตายเกินครึ่ง ผัวฆ่าเมียเยอะสุด รองลงมาก็คือคู่รักแบบแฟน
นี่ถือว่าเป็นช่วงวัยที่เราคุ้นเคยและเห็นกันได้บ่อยมากในสังคมในปัจจุบันเลยนะคะเนี่ย
ใช่ เห็นไหมคะว่าถึงแม้เราจะอยู่กับคนที่เราคิดว่าไว้ใจแล้ว แต่เราก็ยังถูกบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นคนรู้ใจเนี่ยทำร้ายอยู่ดี ทั้งการทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจให้ย่ำแย่ ทำให้เรารู้สึกไม่ดีค่ะ
ใช่ค่ะ เราเคยมีประสบการณ์แบบนี้อยู่ด้วยนะคะ
ชมพู่สามารถแชร์เรื่องราวให้คุณผู้ฟังฟังได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยเคยคบกับแฟนเก่าอยู่พักหนึ่ง เขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะใจร้อนในระดับหนึ่งได้เลยค่ะ ด้วยความนิสัยผู้ชายอะเนาะ เขาจะชอบแบบสาดคำพูดแรงๆมาใส่เราบ่อยๆ แล้วก็ตอนที่มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน หรือว่าหนักๆเลยสำหรับเราอะก็คือการที่เขากระชากแขนหรือว่าผลักเราบ้าง ช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ กลัวเขามากๆ แต่ด้วยความรักแบบไม่อยากที่จะเสียเขาไปก็เลยทนอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นน่ะสุขภาพจิตเราเนี่ยเริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว เพื่อนๆเห็นก็เลยช่วยดึงเราออกมา แต่ว่าเราก็พยายามออกมาได้ด้วยตัวเองอย่างไม่เสียดาย เรารู้สึกว่าไม่ได้รักตัวเองเลย ไปรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง พอหันกลับมาดูสภาพตอนนั้นน่ะเราก็คิดได้ว่าเราเนี่ยไม่ควรต้องพบเจออะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ถือว่าชมพู่เนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะที่ผ่านเรื่องราวพวกนี้มาได้
ขอบคุณนะคะน้ำเพชร คือเราเนี่ยพอลองได้ใช้ชีวิตคนเดียว ให้เวลากับตัวเองเยอะๆ มีเวลาโฟกัสตัวเองได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น พาเราเนี่ยไปกินของอร่อยๆ ทำในสิ่งที่เราอยากที่จะทำ โดยที่ไม่มีใครที่จะแบบมาห้ามเราทำนู่นทำนั่นทำนี่ ก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุข แล้วก็คิดได้ว่าไม่มีใครอยู่กับเรานอกจากตัวเราเอง เรานี่แหละคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเราแล้วนะคะทุกคน
อ่าไม่มีใครรักเราได้เท่ากับตัวเราเองนะคะ ขอบคุณชมพู่นะคะที่ได้แชร์เรื่องราวและให้คำแนะนำแก่พวกเรา และในวันนี้นะคะพอเราได้มีโอกาสเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ที่สามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ เราจึงอยากมาพูดเรื่องความรุนแรงกันก่อนค่ะ
ถ้าจะต้องนิยามความรุนแรงในครอบครัวจะมีแบบไหนบ้างถึงเรียกว่านี่คือความรุนแรง
อาจจะแค่การทำร้ายร่างกายไหมคะ
จะบอกว่าความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ทางด้านร่างกายอย่างเดียวนะคะ การขู่บังคับทางจิตใจ การข่มเหงคนในครอบครัว พฤติกรรมเหล่านี้ได้นำไปสู่ความเจ็บปวดทางด้านร่างกายและจิตใจ เช่น การด่าทอใช้คำพูดที่รุนแรงซ้ำๆ
อ่า อันนี้เราก็เคยเจอนะคะ เรื่องการใช้คำพูดที่ผู้ใหญ่คิดว่าคำพูดของพวกเขาเนี่ยหวังดีต่อเราก็จริง แต่กลับกลายเป็นว่าคำพูดเหล่านั้นเนี่ยสร้างบาดแผลในใจให้แก่พวกเราค่ะ
จริงค่ะ เรื่องคำพูดของคนในครอบครัวนั้นสำคัญจริงๆ ซึ่งเราคิดว่าบางคนอาจจะตกเป็นเหยื่ออยู่ก็ได้ค่ะ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นเลยนะคะ คือการตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัวค่ะ เพราะว่าความเคยชิน ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมเลย
ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะร่วมพูดคุยปรับความเข้าใจกับคนในครอบครัวกันได้อย่างมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ ทุกคนสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ได้โดยการเริ่มเปิดใจพูดคุยกับคนในครอบครัวค่ะ
ใช่ค่ะ การเปิดใจพูดคุยกับคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ จะช่วยให้ทุกคนก้าวผ่านมันไปได้ และถ้าคุณผู้ฟังคิดว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว เป็นเฉพาะแค่สามีภรรยา นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ยังรวมถึงเด็กหรือแม้กระทั่งในผู้สูงอายุ มีข่าวให้เห็นมากมาย เด็กทารกโดนทำร้ายร่างกายเสียชีวิตเพราะเพียงแค่ร้องไห้เสียงดัง หรือลูกที่ทำร้ายแม่
เห็นข่าวพวกนี้แล้วน่าหดหู่ใจจริงๆค่ะ แล้วถ้าเด็กที่เติบโตหรือถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่ชอบใช้ความรุนแรงกับเด็ก ตรงนี้แย่มากๆเลยนะคะ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย หรือถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลยนะคะเนี่ย อย่างที่เขาว่ากันว่าแผลกายหายง่าย แผลใจหายยาก เนี่ยก็เป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะเด็กอาจจะฝังใจต่อการกระทำที่เคยได้รับไปตลอดเลยก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ อาจจะส่งผลกระทบเกิดเป็นโรคเครียดหลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงได้ค่ะ ที่ทุกคนคุ้นชินเลยก็คือโรค พี ที เอส ดี หรืออาจนำไปสู่โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล หรือการทำร้ายตัวเองตามมาในอนาคตได้ค่ะ อีกกรณีหนึ่งที่ไม่ได้ถูกกระทำโดยเป็นผู้พบเห็นหรือเฝ้าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อแม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีผลกับใจเด็กอย่างมากเลยแหละส่งผลต่อพฤติกรรมการเติบโตของเด็ก ให้มีความคิดที่ว่าการใช้ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติ ใครเขาก็ทำกัน ซึ่งในอนาคตก็อาจจะโตมาแล้วมีพฤติกรรมที่ชอบใช้ความรุนแรง และการเกิดความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยจะมาคู่กับทัศนคติแบบเก่าๆที่ว่าชายเป็นใหญ่นั่นเองค่ะ
ใช่ เราคิดว่าทัศนคติชายเป็นใหญ่เนี่ยควรถูกลบล้างออกจากสังคมไทยตอนนี้ได้แล้วนะคะ
เราคิดว่าบุคคลเหล่านั้นคิดว่าตนเองสามารถทำอะไรก็ได้และมีอำนาจเหนือกว่า การกระทำเหล่านี้หล่อหลอมให้พวกเขามีความคิดผิดๆ จนนำไปสู่การบังคับขืนใจผู้หญิงในบ้านเดียวกันเอง ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายอาจจะเลือกทนอยู่กับความรุนแรงต่อ เหตุผลเพียงเพราะว่าเห็นแก่ลูกบ้างล่ะ หรือไม่กล้าที่จะบอกว่าตนเองเนี่ยถูกกระทำอะไรมาบ้าง กับผู้ใหญ่หรือคนรอบตัวค่ะ
ใช่ค่ะ เราเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะคะ ที่ต้องทนเพื่อลูก ในสมัยนี้ภาระค่าใช้จ่ายในการที่เราจะเลี้ยงดูบุตรคนหนึ่งให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ เพราะเราก็อยากให้ลูกของเราเนี่ยเติบโตมาอย่างดีที่สุดถูกไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ใครๆก็อยากจะมีชีวิตที่ดี แล้วเหตุการณ์ที่สามีเนี่ยมาขอโทษ ทำตัวสำนึกผิด บอกว่าจะเป็นคนใหม่ ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น มันก็ทำให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยใจอ่อนนะคะ แต่คำพูดเหล่านี้ใครๆก็พูดได้ค่ะ ถ้าว่ากันไปตามจริง คิดเป็นหนึ่งในร้อยเลยก็ได้นะคะ ที่สามารถปรับปรุงตัวได้ตามที่พูดกันมา
ใช่ ซึ่งเราคิดว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ เราทุกคนไม่ควรทนกับความรุนแรงทุกรูปแบบ ผู้หญิงเราเนี่ยเก่ง แข็งแกร่ง เป็นผู้หญิงสมัยใหม่ สามารถดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวครอบครัวได้ด้วยซ้ำ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้ชายที่ไม่มีความเป็นผู้นำ
ใช่ค่ะ และช่วงหน้ามารับฟังกันต่อใน topic ถัดไปนั่นก็คือปัญหาการท้องไม่พร้อมค่ะ
เป็น topic ที่น่าสนใจและสำคัญมากอีกเรื่องนึงเลยนะคะ งั้นเราไปพักกันสักครู่ค่ะ
และก็เดินทางมาถึงประเด็นสุดท้ายกันแล้วค่ะ เป็นเรื่องของกลุ่มเด็กๆเยาวชนในไทยที่กำลังประสบปัญหามากๆในตอนนี้เลย นั่นก็คือเรื่องปัญหาการท้องไม่พร้อมค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันเนอะว่าการท้องในวัยเรียนเยาวชนที่ท้องไม่พร้อมเนี่ย เหล่าคุณแม่วัยใสในประเทศไทยถือว่ามีจำนวนมาก
เรื่องนี้เนี่ยถือว่าติดอันดับท็อปๆของเอเชียเลยนะคะ
แล้วน้ำเพชรคิดว่าปัจจัยหลักๆเลยในความคิดของน้ำเพชรคิดว่าการท้องไม่พร้อมเนี่ยต้นตอของสาเหตุคืออะไรคะ
เราคิดว่าอย่างแรกเลยก็คือการขาดความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกต้องและจริงจังค่ะ เราไม่ควรที่จะมานั่งเขินอาย เพราะการพูดเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ และการใช้ถุงยางอนามัยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการคุมกำเนิดที่เราคิดว่าควรให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ
จริงที่สุดเลยค่ะ จากสถิติคุณแม่วัยใสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ถูกเผยแพร่โดย บี บี ซี News พบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราการคลอดในกลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี อยู่ที่ ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งพัน ประชากร นอกจากนี้ยังมีตัวเลขที่น่าสนใจคือ ในกลุ่มที่ตั้งท้องไม่พร้อม ยังอยู่ในระบบการศึกษาในโรงเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการท้องไม่พร้อมก็มาพร้อมกับสภาวะเครียดหนัก เพราะน้องๆส่วนใหญ่ก็คงที่จะไม่กล้าบอกผู้ปกครองหรือว่าคุณครู เพราะว่ากลัวที่จะโดนว่าดุด่า และก็นำไปสู่การทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย และขึ้นชื่อว่าไม่ปลอดภัยอะเนาะ ก็อาจจะทำให้มีการเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคิดว่าการเปิดใจคุยกับครอบครัวบอกคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ไว้ใจได้ เพราะยังไงบุคคลเหล่านี้ก็จะเข้าใจเรามากที่สุดอยู่ดีค่ะ และอีกตัวเลือกที่ปลอดภัยเลยก็คือ
การโทร หนึ่งหกหกสาม ค่ะ เป็นเบอร์สายด่วนหนึ่งในบริการให้คำปรึกษาทางเลือก ในประเด็นเรื่องการท้องไม่พร้อม ที่ได้รองรับจากกรมอนามัย จะมีพี่ๆคอยให้คำปรึกษาตั้งแต่คอยรับฟัง ไปจนถึงการตกลงที่จะยุติการตั้งครรภ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายและปลอดภัย พี่ๆที่รับคำปรึกษาเขาก็จะเข้าใจปัญหาของเราและช่วยหาทางออก ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของแต่ละคนไปค่ะ และช่วงหน้าเราจะมาแนะนำสถานที่ที่พักพิงชั่วคราวทั้งกายและใจให้แก่ผู้หญิงและเด็กที่เดือดร้อนซึ่งประสบปัญหาต่างๆ เป็นองค์กรเอกชนสาธารณกุศลไม่แสวงหากำไร เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงส่วนสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ในวันนี้พวกเราอยากจะมาแนะนำสถานที่ที่รองรับผู้หญิงและเด็กที่ต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัยนั่นก็คือ บ้านพักฉุกเฉินสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี เขตดอนเมืองจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ก่อตั้งเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราวทั้งกายและใจให้แก่ผู้หญิงและเด็กที่เดือดร้อนซึ่งประสบปัญหาครอบครัว ท้องไม่พร้อม ถูกข่มขืน ติดเชื้อ เอช ไอ วี สามีทิ้งหรือถูกทำร้ายทางด้านร่างกายและจิตใจ โดยให้ความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย อาหาร ดูแลสุขภาพอนามัย รวมทั้งให้คำปรึกษา แนะนำการให้ทักษะชีวิตและกำลังใจ ใช้หลักการสังคมสงเคราะห์ และกระบวนการจัดกลุ่มบำบัดทางจิต เพื่อนำไปสู่ความเชื่อมั่นในตนเองค่ะ
ได้ยินมาว่าทางสมาคมมีนักสังคมสงเคราะห์ที่คอยให้คำปรึกษาอยู่ภายในสมาคมอีกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นบุคคลที่คอยรับฟังปัญหาของเรา และช่วยเป็นแรงผลักดันให้เราได้ดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขค่ะ
ทั้งนี้ในแต่ละวันเนี่ยมีผู้หญิงและเด็กที่เดือดร้อนพักอาศัยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนต่อวันเลยค่ะ
อืม ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีจำนวนไม่น้อยเลย ซึ่งบ้านพักฉุกเฉินนั้นดำเนินการช่วยเหลือโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกับผู้หญิงและเด็กที่อยู่ในการคุ้มครองของทางสมาคมอีกด้วยนะคะ
หากในตอนนี้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่มีความคิดอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและสนับสนุนผู้หญิงและเด็กที่อาศัยอยู่ในบ้านพักฉุกเฉินแห่งนี้ ทุกคนสามารถให้การช่วยเหลือได้โดยการบริจาคสิ่งของที่ไม่ใช้แล้ว หรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ทางบ้านพักต้องการ หรือเงินทุนเพื่อสมทบให้ทางสมาคมได้นำไปบริหารดูแลผู้หญิงและเด็กที่อยู่ในการดูแลของทางสมาคม เนื่องจากจำนวนคนที่เข้าพักอาศัยเนี่ยมีจำนวนมาก สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆจึงจำเป็นต่อบ้านพักเพราะสิ่งของบางอย่างที่ทุกคนไม่ใช้แล้ว อาจจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้หญิงและเด็กที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ และเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกที่กำลังเดือดร้อนอีกด้วย โดยสามารถดูข้อมูลสิ่งของที่ทางสมาคมต้องการรับบริจาคได้ที่
เพจ เฟซบุ๊ก สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี บ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ นอกจากจะเป็นการสนับสนุนแล้ว ยังถือว่าเป็นการส่งกำลังใจอีกทางหนึ่งให้กับผู้ที่ประสบปัญหาทางด้านร่างกายและจิตใจด้วยค่ะ อย่างน้อยก็เป็นการบอกกับพวกเขาว่า แม้ว่าโลกที่พวกเขาเจอจะโหดร้ายแค่ไหน แต่ก็ยังมีโลกอีกใบที่พร้อมจะสนับสนุนและเป็นโลกใบใหม่ที่ดีสำหรับพวกเขาอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Female Empowerment ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน หวังว่า topic ที่พวกเราได้นำเสนอไปนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงขับเคลื่อนสังคม ในการส่งเสริมกระตุ้นและตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็ก แก่ผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ